นี่พี่น้องครับนี่ไอ้แล้วมาแต่ร้อยเอ็ดนี่ผมตัวนี้หาโมงเช้า เวียดเอาไปอีกตัวไอ้มื้อนี้
เจ็ด
เจ๊
ไปเจ็ด
เจ็ดตัว
รถรถสองคัน
ฮะ
รถสองคันไปเจ็ดตัว
เจ็ดตัวเหลือสองตัวบ่
เหลือสาม
เหลือสามเด็กเด็กขายสี่ ไปสองคันเอาไปเจ็ดเหลือเหลือ เหลือมาเท่านี้ มันหาซื้อตัวใดก่อนตัวอ้วนบ่
หาสู่ไปพวกวัวอ้วน
ฮะ
หาสู่ไปพวกอ้วน
ให้ซื้อตัวตัวอ้วนเนาะเวียดเขาอยู่เนาะ เออไอ้เขียวออกจากราศีเนี่ยพี่น้องหมู่เช้าผมไม่ได้ไปพี่น้อง มันตกกับราศีแห้งผมเรียกว่าทั้งพุ่นสิบ่ตกปรากฏว่าฝนบ่ตกเอ้าก็บ่เป็นหยัง เออเอานี่ล่ะรายงานสถานการณ์ให้พี่น้องทั้งบ้านเบิ่งกันนะแม่ลูกตัวนี้บ่
แม่น
เอาไปเจ็ดตัวเหลือสองไปสองขั้น เอากันยังมีตัว
อ่า
ซื้อตัวอ้วนจะง่วงง่วงไปไหนดีวะ
งัวกับบ่ได้เขาไปไต่งัวเลย
บ่ได้ขับไปไกลง่วงเลยบ่
ของเจ้าของบ่ได้ขาย
บ่ได้ขายง่วงเนาะ เราไปจากราศีเนี่ยพี่น้องครับคอกเราคอกไอ้เขียว เราเลี้ยงง่วงหลายแต่พี่น้องครับอยู่นี่ตัวนี้แม่ลูกลูก ตัวนี้ลูกลูกผู้ลูกผู้ลูกแม่นี่ลูกแม่ เอาพี่น้องผู้ใดทั้งบ้านอยากได้ครับมาเอาเด้อเอากินน้ำกินน้ำลูกกินน้ำอีหลาอีหลากินน้ำก่อน โอ้หมูสาวบ่ได้ไปแต่ว่า เวียดเขาหลายอยู่พี่น้องครับเพิ่นบอกอยู่เรียกเขาหลายแต่ว่ามันซื้อตัวใหญ่เนาะ ซื้อตัวอ้วนเนาะ กับแม่นหมู่บ้านสมปองนั้นมันก็ซื้อตัวอ้วนในหมู่บ้านนั่นเอา กลับมาฮอดบ้านล่ะ ออกจากราศีออกไปจากโมงเนี่ย
ไป
ตี
ตีสองมือเช้า
ตีสองกว่าเนาะโอ้ยนี่เรา ครบนี่เท่าไหร่ไปไหนเนี่ย
ไว้เลยสามหมื่น
สามหมื่นเนาะ สามหมื่นสามหมื่นหลอดสามหมื่นโพตอนเนาะใส่เบอร์ไปก่อนไอ้เขียว
ก็อะไร ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองหกสอง
สองหกสอง
สองหาหนึ่งศูนย์
สองห้าหนึ่งศูนย์ง้วไอ้ควายนี่ขายได้อยู่แต่เป็นตัวอ้วน นี่มาจากสนามสนามไอ้ร้อยเอ็ดชมพูบุตรตัวนี้สามหมื่นนะพี่น้อง ควายแม่ลูกลูกแม่
ต่อรองกันได้
ปะ ดูแล้วมีชาติตระกูลได้นี่ไอ้ เนาะ นี่ลูกเรางามพี่น้องเด้อ ผู้นะอู้ จอมสะบักหนาสะบักหลัง ถึงมาหอดครับ บังไฟผมก็ไม่ได้ไปพี่น้องเมื่อกี้น้องมันมาส่วนเอารถมาครับผมมาหอดบ้านผมไป
ขึ้นเดือนละเศร้า
ไฟแสนบ่
ไป
คนต้องไฟบ่
แสนทั้งน้อย
นั่นแหละมาส่วนผมหอดบ้านเอารถมาหาผมไหนแต่ว่าผมบ่ไปเพราะว่าผมบ่มักบังไฟมันฮ้อนตัวนี้สามหมื่นได้พี่น้องเด้อแม่ลูกลูกแม่แม่สูงเมตรสามสิบห้ากว่าเอาเอาไปตามก่อนพี่อีหลานอนหลับ อีหลานอนหลับเอ้า สามหมื่นโทรมาเบิ่งเมื่อกี้เอ้า คักบ่มึงคักบ่ มีอ่างสาว่ายน้ำส่วนโตเอ้ากิ่งเลยลูกกิ่งเลยกิ่งเลย มัดมัดเอาไปลามผุนลามผุนก่อน เอาไปลามกันนะ ไปลูกไป นี่สามหมื่นพันทองไปสามหมื่นพอไอ้เขียวไปลูกไปหาลูกแมงแล้วเพื่อนเถอะ มึงตั้มลูกกูได้ละ ไปยอมไปลูกไปพูดไปเลยพูดละ ลูกแม่แม่ เบอร์เมื่อกี้โทรมาพี่น้องสามหมื่นเด้อพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ ไป ไปแล้วไปแล้วคุณ ก็คืองัวไอ้งัวนี่ผมบ่ฮู้นะแต่ว่าควายนี่คือขายได้ครับ แต่เป็นควายตัวใหญ่ๆเราวะ กับพม่าไอ้เวียดมันซื้ออยู่แล้วตัวใหญ่อยู่ตลาดร้อยเอ็ดน่ะ ส่งเวียดแน่ส่งกัมพูชาแน่ ไปเจ็ดเหลือสอง อีกคันหนึ่งไปใส่บันน้องบาบ่ อีกคันหนึ่งไปใส่ มันวานบ่โอ้แยกไปมันวานเนาะ เอาพี่น้องเด้อสถานการณ์ควายก็คือโอเคอยู่ผมบอกแล้วบอกแต่ว่าแล้วว่าควายมันขายได้